둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
ผู้เข้าแข่งขันทุกคนพร้อมไหมครับ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่งเดินมาเลยครับ คุณตำรวจมา โอเค ไหนคนไหนเป็นตำรวจนี่คนนี้ตำรวจตำรวจยืนข้างหน้าเลยครับ คุณตำรวจจะมีชีวิตทั้งหมดสามชีวิต แปะหัวใจ แปะหัวใจสามดวงไว้ที่เสื้อสามนี่คุณตำรวจทำไมถึงมาเล่นเกมวันนี้ครับ
ผมเป็นหนี้หนึ่งล้านบาทครับ
โอเคไป นี่คือเบอร์หนึ่งนะเบอร์สองมาไบร์ทไบร์ทเป็นเบอร์สอง น้องไบร์ททำไมมาเล่นเกมวันนี้ครับเป็นหนี้กี่บาท
หนึ่งบาท
เป็นหนี้หนึ่งบาทอยากเล่นเกมเหรอโอเคน้องไบร์ทมีสามหัวใจเหมือนกันนี่มีสามหัวใจไป เจ้าบอสมานี่เลยครับนี่คือผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสามทำไมทำไมถึงมาแข่งวันนี้ครับเป็นหนี้กี่บาทครับเป็นหนี้กี่บาท
ไม่ต้อง
เป็นหนี้ไม่จำกัดโอ้โห ทุกคนเป็นหนี้แบบ infinity อ่า มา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 เอาหัวใจมาเอาหัวใจก่อน มาหัวใจสามดวงเหมือนกัน ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหม มาคนต่อไปบิงน้อยบิงน้อยมา น้องบิงครับเกมนี้เล่นจริงตายจริงนะสู้ไหมมีทั้งหมดสามหัวใจเหมือนกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นหนูเป็นหนี้กี่บาทครับวันนี้
ได้
เป็นหนี้ศูนย์บาทแล้วมาเล่นทำไม
อยากได้เงิน
อ๋ออยากได้เงินโอเคแปะเลยครับหัวใจที่หนึ่ง หัวใจที่สอง หัวใจที่สามมีสามดวงเหมือนกัน คนต่อไปเอ้าเดี๋ยวทหารทหารมานี่ คุณทหารเล่นเกมไหม
เล่น
เล่นไหวเหรอ สู้ได้เหรอ งั้นคนนี้ตัวเล็กให้ไปเลยสี่ดวงโอเคไหม โอเคแล้วแล้วหนูเป็นหนี้เหรอตัวแค่นี้เป็นหนี้เหรอเป็นหนี้กี่บาท
สองบาท
เป็นหนี้สองบาทโอเค เป็นหนี้สองบาทหนูมีหนูไม่มีตังค์ซื้อนมเหรอลูก โอเคแต่หัวใจสี่ดวงนี่หนึ่งแล้วหนึ่ง สองสองดวงแล้ว สามดวงอีกดวงหนึ่งไปให้น้องอีกดวงหนึ่งน้องมีหัวใจเยอะเลยจะได้สู้พี่ๆได้ โอเคไปไปเข้าแถวเลยครับ อ้าว นี่คนโต คนนี้เอาจริงนี่นะ
หนึ่งหัวใจ
คนนี้
ฮะ
เป็นหนี้กี่บาทครับ
อ๋อจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นหนี้แต่ผมเป็นประธานบริษัทเฮ้ยหยอก อ๋อ
เป็นหนี้กี่บาท
เป็นหนี้แปดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปด
แปดสิบแปดบาท
แปดแปดบาทครับ
โอ้โหงั้นเอาไปเลยหัวใจหนึ่งดวง นี่ตายได้แค่ครั้งเดียว คนนี้เป็นพี่โตตายได้แค่ครั้งเดียวหรือว่าจะเอาสองดวง
อยากเอาแบบอยากเอา
อ่ะเอาสองดวงคนนี้เอาหัวใจสองดวงครับ
ใช้สามดวงนั่นแหละ
สามดวงเท่ากันเหรอ
เพราะว่าเกมเนี้ยไม่ได้ใช้ความสามารถ
อ๋อเกมเนี้ยไม่ว่าใครอ่ะ ไม่ว่าใครก็เล่นได้เกมเนี้ยเราจะใช้ดวงล้วนๆแต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดใครที่มีสมองแบบฉลาดสุดๆอ่ะเป็นอัจฉริยะอ่ะก็อาจจะผ่านเกมนี้ไปได้ เกมที่หนึ่งพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ ฮะทุกคนเกมที่หนึ่งมาแล้ว
เฮ้ยคืออะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย คืออะไรเนี่ย
ให้เอาแข่งกินปีโป้เหรอ
ไอ้แข่งอร่อยอร่อยอร่อย
เดี๋ยวเกมนี้ไม่ง่ายอย่างนั้นเกมนี้มีชื่อว่าเกมแกะปีโป้กติกาของเราถ้าใครแกะแล้วปีโป้ขาดเปลือกปีโป้ขาด โดนกำจัด
ใครจะไปทำได้ทำได้อยู่แล้วอย่างคนเออ ไม่ว่าทำไม่ได้แน่เลยอ่ะไม่ค่อยได้เก็บปีโป้เลย
คนเราได้อยู่แล้ว
ประสบการณ์มาสองปีซิกมา
ลงมา ไปแล้วนะครับ
โอเคงั้นเราพร้อมแล้วทุกคนดูตัวอย่างนะครับนี่วิธีการแกะปีโป้ที่ถูกต้องเริ่มเลยครับ
เราจะได้รู้ไหมเราจะได้ทำได้
แกะได้ไหม โอ้โห หือตื่นเต้นอะ
ห้ามขาดแม้แต่นิดเดียว
อึ๊บ ห้ามขาดห้ามขาด อึ๊บแกะแล้วครับ จะแกะได้ไหมเนี่ย
เหมือนมัน
ขาดแล้วเหรอผู้คุมทำได้ไหมเฮ้ย ได้ไหม เร็ว
ได้ไหม
ไอ้นี่เห็นไหม ตัวอย่างที่ถูกต้องแกะปีโป้แบบนี้ทุกคนก็จะผ่านไปได้ง่ายไหมครับง่ายไหมครับ ง่ายไหม อะไรนะ
แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ เพราะว่าเรามีเวลา
มีเวลาจำกัดแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น พร้อมไหมครับ อ่ะหยิบปีโป้ของตัวเองไว้หยิบไว้หยิบไว้เราจะเริ่มที่ตัวโตก่อน อ่าเราจะเริ่มที่พี่พี่คนโต เราจะเริ่มจับเวลาแล้วเริ่มได้
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร ปั้นนับไหว
เอาแล้วครับ
เออปั้นนับไหว
ไม่เป็นไร
นี่ครับเราต้องล็อกขอบขอบนะครับ
นะครับ เฮ้ยพี่เพชรผ่าน ถ้าถ้าเราถ้าเราเปิดได้นิดนึงอ่ะเราก็จะผ่านนะ
ผมต้องแจกค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เราล็อกขอบไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัย
โอเค เหลือเวลาอีกสามสิบวิ
ผมต้องเก่งค่ะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด ฮะ พี่เบสทำได้ ทุกคน เฮ้ย อ่ะกินเลยครับกินเลยครับ พี่เบสผ่านต่อไปพี่ไบร์ทปสามพี่ไบร์ทเข้าประจำที่หนึ่งสองเริ่มได้
พี่ดอยนิดนึงได้ไหม
ได้นิดนึง
ได้ได้ได้
แต่ห้ามพลาด ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
อืมเพราะเวลาเรามีเยอะ
ตัดวีแล้ว
อย่ากดดันห้ามพูดห้ามพูด
สิบ
เป็นกองเชียร์ได้
โอเค
พี่ไว้สู้สู้
พี่ไบร์ทสู้สู้พี่ไบร์ทสู้สู้
เก้าสิบเก้า
ต้องการสมาธิใช่ไหม
ไบร์ทต้องการสมาธิอุ้ยอุ้ยไบร์ทเก่งอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยทุกคน
ใจเย็นใจเย็น
เอาพี่เบสเจ็ดแล้ว
เหลือเวลาอีกเยอะ
เหลือเวลาเยอะไหม
สามสิบแล้ว
สามสิบแล้วไบร์ทสามสิบแล้ว
อย่าพูดอย่า
สามสิบเอง
ค่อยๆตอนหลังก็ค่อยๆนะ ค่อยๆค่อยๆอุ้ยเฮ้ยเย้ ขอดูนะครับนี่วิธีการแกะ
อ้าวผมป้อมไปแล้ว
โอ้โหเก่งมากน้องไบร์ทแบบนี้ถือว่าผ่านครับกินได้กินได้ต่อไปข้าวปั้นนะข้าวปั้นสู้ไหม
สู้
อ่ะเริ่มได้ โอ้โหมั่นใจ เฮ้ย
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 เฮ้ยสุดยอด ข้าวปั้นทำได้ไงอ่ะ เนียนกิ๊บ
ถ่ายทันหรือเปล่าเนี่ย
ถ่ายทันทำได้ไงอ่ะ ไหนขอดูเปลือกหน่อยดูสิ
มาเหรอ
หู
เฮ้ย
หนูก็ทำแบบนั้น
มามามาบอสไปหนึ่งสองเริ่มได้บอส
ขาดไหมขาดไหม เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหแกแบบตรงๆเลยอะ
เฮ้ยทุกคน ทุกคนผ่านกันหมดเลย
แต่จริงๆไม่ถึงสิบประมาณแบบแปดแปดวิ
ผ่านกันหมดเลยเดี๋ยว
เฮ้ยเร็วมาก
เดี๋ยว
ผมไวกว่า
ต่อไปบิงจะผ่านไหมนะ บิงถ้าไม่ผ่านไม่เป็นไรนะ
เพราะว่าเรายังมีหัวใจอีกหลาย
เรายังมีหัวใจเยอะเราเล่นกันสนุกสนุกบิงพร้อมนะเริ่มได้ มันจะยากตอนเปิดนี่แหละ เอาหัวใจออกเลยครับกรรมการแกะหัวใจออกหนึ่งดวง
อันนี้อันนี้ผู้เล่น player
ดูสิทุกคนปีโป้บิงขาด โอ้ no โอ
แต่ก็ยังกินได้อยู่
้ โดนกำจัดบิงโดนกำจัดไปหนึ่งดวงไม่เป็นไรเนาะบิงนะเรายังเหลืออีกหลายเกม ทุกคนเก่งมากเลยอ้าวตัวเล็กเริ่มได้เอานะครับ
ขาดห้ามขาด
คนเอาใจช่วยตัวเล็กด้วย
แกะยังไง
เอาแล้วแกะได้ไหม
แกะได้ก็กินเลย
ไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาแล้ว
อ้าวแกะยังไงดี เอาแกะไงแกะได้ไหมปกป้องสู้สู้ปกป้องปกป้องเร็ว ได้ไหม
ได้
แม่ เฮ้ยปกป้องทำได้
อันนี้ไม่
เร็วอีกนิดนึงอีกนิดนึงปกป้องดึงออกให้หมด ปกป้องดึงดึงดึงอีกนิดเดียว ไหนขอดูหน่อยปกป้องขอดูหน่อย นี่ ปกป้องทำได้ดูเนียนกิฟ ปกป้องทำได้ โอเคครับทุกคนสรุปการแข่งขันเกมที่หนึ่งจบลงแล้วน้องบิงเหลือหัวใจสองดวงส่วนทุกคนเหลือหัวใจกี่ดวงครับ สาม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 ปกป้องอ่ะปกป้อง ไหนมาดูซิปกป้องเหลือหัวใจ ปกป้องสี่ดวง โอเคเกมต่อไปนะครับเกมนี้มีชื่อว่า นี่ แกะยูโรเอ๊ะแกะแบบนี้มันจะยากยังไงอ่ะ มันจะแกะยากยังไงล่ะ
ก็แกะพืชได้เลยใช่ไหมอ๋อแกะแกะแบบนี้
ใช่ แกะแล้วมันจะมีผิดพลาดตรงไหนอ่ะ
โอ้ยแกะไม่เป็นด้วย
อ๋อห้ามห้ามให้มันฉีกนี้
ห้ามอะไร
ห้ามให้มันฉีก
นี่ทุกคนอยากรู้ไหมว่าแกะยังไงทุกคนครับกรรมการจะแกะให้ดูนะครับ
แกะยังไงก็ได้
แกะยังไงก็ได้แบบนี้
แต่ว่า
ฮะ ของสำคัญอยู่ข้างในเหรอ
ห้ามให้ยูโร
อ๋อยูโรออกมาต้องครบสมบูรณ์แกะแล้วต้องเป็นแบบนี้ยูโรคัสตาร์ดเค้กสมบูรณ์แบบ
ใครเคยเห็นบ้างที่เปลือกนอกเขาจะหลุดอ่ะ
อ๋อเปลือกนอกติดกับถุงใช่ไหม
ใช่
โอเค เรามาพร้อมไหมครับเราจะแกะยูโรของตัวเองพร้อมไหมครับ เกมนี้เราจะแกะพร้อมกันหนึ่ง สองสามแกะ
ไม่มีเวลานะ
เกมนี้ไม่มีเวลากำหนด ฮะเดี๋ยวหยุดทุกคนหยุดทุกคนหยุดดูของน้องข้าวปั้นก่อนข้าวปั้นค่อยๆดึงออกมา ข้าวปั้นค่อยๆดึงออกมา
คนรอก่อนนะอย่าเพิ่งเอาออกนะ
ทุกคนรอก่อนทุกคนรอก่อน ฮะ ไหนดูข้างหลังหน่อย นี่ติดเต็มเลยแม่เมื่อกี้เปิดดูให้หน่อย นี่คนนี้ครับหัวใจหายไป โดนดึงหัวใจออกครับ นี่เห็นไหม มาดูของบอสของบอสเป็นไงบ้างครับ
แบบนี้แต่ด้านหลังนิดนึง
อุ้ย ของบอสสมบูรณ์ของบอสถือว่าผ่านเก่งมากอ่ะคนต่อไป
ได้ค่ะได้บายเหรอบายหรือบิ๊บ
ไปเลยบิง ดูของบิงครับ อุ้ยของบิงสมบูรณ์เหรอไหนข้างหลังอ่าของบิงผ่านของบิงสมบูรณ์แบบ
เฮ้ยแต่ดูหน้าไบร์ทสิ
เฮ้ย ไบร์ทของไบร์ทเป็นยังไง ดูของไบร์ทครับ
ติดนิดเดียวไม่เป็นไรนะนิดเดียวไม่เป็นไร
มันเยอะอ่ะมันเยอะ
ไหน
อุ้ยของไบร์ทเป็นไงเนี่ยผ่านไหม
มันเยอะ ไม่นิดเดียว
นิดเดียวใช่ไหม นิดเดียว
ห้ามติดเยอะ
ห้ามติดแบบติดแบบทั้งหมดอ่ะ
ใช่
ของไบร์ทผ่าน
ได้
ของใครอีกของใครยังไม่ได้แกะเดี๋ยวพี่เบส
เหลือใคร
อ่าของพี่เบสผ่าน มีใครโดนบ้างตอนเนี้ย เอ๊ะ ต้องถ้าใครไม่ผ่านอ่ะคือแบบข้าวปั้น
ใช่ต้องเยอะ
แบบทั้งหมดเลย นี่ครับทุกคนเกมต่อไปยากมากๆ ให้ทุกคนแบ่งกลุ่มสามคน กลุ่มสาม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  โอเค เปิดเพลงต่อเมื่อกี้เปิดเพลงต่อ กลุ่มสี่คนกลุ่มสี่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 หมดหมดหมด หมดเวลา ไหนกลุ่มนี้มีสี่คนอ้าว กลุ่มนี้มีกี่คน เอาหัวใจมาขอหัวใจมาคนละดวง ขอหัวใจมาวางบนนี้ครับวางบนนี้วางเลยวางบนมือครับวางบนมือ อ้าวคนนี้ไม่ต้องอันนี้หัวใจไป โอเค เปิดเพลงต่อเลยครับ กลุ่มห้าคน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  ได้ยังอันนี้กี่คนกี่คน อ้าวแล้วคนนี้ขอหัวใจหัวใจมาหัวใจมา กลุ่มห้าคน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 เร็วห้าคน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  ปกป้องมีกลุ่มไหม ไม่มี มาขอหัวใจ ขอหัวใจขอหัวใจหนึ่งดวง โอเค อยากเล่นอีกรอบอีกรอบหนึ่งเหรออ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งไม่บอกไม่บอก กลุ่มห้าคน กลุ่มห้าคนห้าคนอ่ะบอสมาบอสมา บอสมา บอสบอสไม่มีกลุ่มขอหัวใจครับ ขอหัวใจฮะบอสเหลือหัวใจดวงสุดท้าย ทุกคน บอสเหลือหัวใจดวงสุดท้ายตายไม่ได้แล้วนะบอส ตายไม่ได้แล้วนะ ไปเริ่มได้ตอนนี้บอสใกล้แล้วครับอีกรอบหนึ่ง จับกลุ่มสี่คน สี่คนสี่คน สี่คนสี่คน สี่คนหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา ไหนขอหัวใจครับขอหัวใจ
ตาย
อ้าวพี่เบสหมดหัวใจแล้วอ๋อพี่เบสเหลืออีกดวงหนึ่งอ้าว
บอสตาย
บอสโดนกำจัด บอสโดนกำจัด มาขอหัวใจครับหมดหัวใจแล้วบอสโดนกำจัดไม่เหลือหัวใจแล้ว
ใจ
แบมือครับแบมือ
ยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
บอสแบมือ แบมือสองมือครับ
ตัวและใจ ยอมยก
อ่าปาดหน้าตัวเอง ปาดหน้าตัวเองโอเค
Get over here!
บอสโดนกำจัดครับบอสโดนกำจัดตอนนี้
เล่นต่อไหม
ตอนนี้เหลือผู้เข้าแข่งขันเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นมาเกมต่อไปเลยครับมาเล่นเกมต่อไป
แม่ หนูเสียสละให้
งั้น ใครอะไรนะพูดอะไรนะ
ผมเสียสละให้
ฮะทุกคนแบ่งหัวใจให้เพื่อน
นี่แบ่งหัวใจให้เพื่อน
ข้าวปั้นแบ่งหัวใจมาให้หนึ่งดวงขอบคุณข้าวปั้นหน่อยโอเคกอดกันหน่อยครับเพื่อนสีกันนี่แบ่งหัวใจให้กันนี่คือความรักระหว่างการเล่นเกมนะการแบ่งปันระหว่างการเล่นเกมเป็นสิ่งที่ดีมากๆตบมือให้ข้าวปั้นหน่อยครับเอ้มาเกมต่อไปเลยครับมา เกมต่อไปก็คือ
จับพี่ไปเอา
แกะยากันยุง โอ้ no
หนูไม่เคยแกะไม่เคยแกะไม่เคยแกะ
เคยแกะไหมครับ เด็กๆเนี่ยจะไม่เคยแกะกันเลยนะงั้นวันนี้เรามาลองแกะยากันยุงนี้แกะยาก
แพ้อ่ะ
ถ้าเราแกะผิดพลาดยากันยุงหักถือว่าตายโดนกำจัดมีใครเหลือหัวใจหนึ่งดวงมั่ง หัวใจหนึ่งดวงยกมือขึ้นนี่ถ้าแกะยากันยุงหักโดนกำจัดแกะยากันยุงหักโดนกำจัดแกะยากันยุงหักโดนกำจัด
ถ้าตอนแกะเสร็จแล้วต้องล้างมือด้วยนะ
อ๋อยากันยุงนี้เป็นสารสารเคมี
ใช่
ถ้าเราเราห้ามเล่นยากันยุงกันเองนะยา
โอเค
เด็กๆห้ามเอามาเล่นกันเองรู้ไหม
กันยุงห้ามไปจับเล่น
เล่นเสร็จแล้วต้องล้างมือให้สะอาด
ใช่ ใช่ใครใครที่จับยากันยุงแล้วต้องล้างมือให้สะอาด
แล้วไม่เป็นอ่ะ
มาแกะมาแล้วขอดู
นี่ยากันยุงจะเป็นขวดแบบนี้
นี่แกะออกมา
แกะสองอันนี้ออกมาโดยที่ไม่หัก
ใช่
แกะให้มาเป็นวงกลม
ใช้อะไรได้ไหมอ่ะต้องหาใช้อะไรได้ไหม
ใช้มือเขาวิธีการแกะ
แม่กิฟเราให้จับคู่ไหม
ใช่แม่คิดว่าให้จับ
เล่นเป็นเล่นเป็นคู่ไหม
เล่นเป็นคู่ให้ช่วยกัน
เขาแบบ
ยานยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบออกมา ใครออกเหมือนกันก็ได้อยู่เดียวกัน
มายังยิงยาวปากกระเป้ายิงฉุบ อ่ะกันไกลอยู่ด้วยกัน อ่ะสามคนนี้อีกทีนึงอ๋อเอาแล้วบิงอยู่กับแม่ไปบิงอยู่กับแม่เย้ บิง
เดี๋ยวจะบอกก่อนแม่ก็แกะหักตลอดชีวิตที่เกิดมา
แม่เขาก็อาจจะแกะไม่เป็น
ไม่เกิดมาแม่แกะหักตลอดเวลา
แม่แม่ต้องให้บิงลองแกะดูด้วยนะห้ามทำคนเดียวเวลานี่กติกาคือทำกันคนละครึ่งนะสมมุติว่าบอสแกะได้นิดนึงก็แบ่งให้พี่ไบร์ทแกะด้วยนะ
ใช่ ต้องช่วยกัน
ถ่ายทีละคู่เริ่มที่
คู่ใครจะเริ่มก่อน
คู่แม่กิฟอ่ะแม่กิฟเริ่มเลยครับ เอาแล้ว
สอนเด็กๆก่อนเพราะว่าเด็กๆน่าจะไม่รู้เราต้องไล่
อุ้ยยากันยุงรุ่นใหม่เขาแกะง่าย
มันจะหักตอนไหนรู้ไหมหักตอนตรงนี้
ยากันยุงรุ่นใหม่แกะง่ายมาก
อาบิงช่วยหน่อย
บิงช่วยหน่อย
บิงอย่าหักนะ
บิงค่อยๆมือมือต้องเบา
มีเวลาไหมอ่ะ ไม่มีเวลา
เอาละครับเราแกะยากันยุงแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยบิงเขาทำได้ เออเออใช่แบบนั้นแหละ
ค่อยๆไล่ไปมันจะหักง่าย
แบบนั้นแหละบิง
มันเป็นไม้เหรอ
เฮ้ยบิงเขาเป็นนะ
เฮ้ยบิงทำได้เออบิงต้องค่อยๆแบบนั้นไปเรื่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แต่ข้างในมันจะยิ่งแน่น
ได้ยินเสียงวะ
ใช่ อ่ะตามแม่มั่งสิตามแม่มั่ง
พอตามแม่แล้วมันก็จะไปตรงนี้
ไม่เป็นไรแม่กิฟก็ช่วยจับ อุ้ยแกะยากจริงทุกคนดูดิดูหน้าแม่กิฟดิ
อย่าดมดีกว่า มันไม่เป็นหอม
โอ้โห แม่กิฟ แม่กิฟจะแกะได้ไหม
เพราะว่า
อุ้ยมันแกะยากมันแกะยาก แม่กิฟมือสั่นให้บิงมั่งบิงมั่งแม่กิฟมือสั่นหมด
โอ้ยพี่แม่ก็เลยใจเดียวเดี๋ยวไม่อาบน้ำ
อ้าย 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 ยากันยุงหัก นี่ ทุกคน
โอ้ my god
ยากันยุงหัก
แม่บอกแล้วว่าข้างในมันจะแน่นสุด
มาขอหัวใจขอหัวใจ
เฮ้ยยังเหลืออีกดวงนึง
อ๋อของเบงยังเหลือ
แม่แค่มาช่วยแม่เป็นตัวแถม
ของแม่เป็นตัวแถม
แล้วอะไรเนี่ยอะไร
มา เหลือหัวใจแค่ดวงเดียว คนต่อไป
ไป
ไบค์กับบอส
ใช้เวลานานหน่อยนะ
ดิ้งไปล้าง
ได้เวลานานเท่าไหร่ก็ได้มาครับ
โอ้โห
พ่อระวัง
นี่จะทำได้ไหม
บ้า
ทำได้หรือเปล่า
บอสค่อยๆค่อยๆบ้า
มีมีแผนไหมใครใครจะเริ่มก่อน ใครจะเริ่มก่อนหนึ่งสองเริ่มนะครับเริ่มครับเริ่มครับ
เริ่ม มันต้องตรงไหนอะไร
แล้ว
ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ทำไงก็ได้ จะแกะได้ไหมเนี่ย
อย่างนี้เหรอเอาตรงนี้สอดลงไปแล้วก็หมุนหมุนลงนะเออ กลัวกลัวอะไรไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวเหลือหัวใจกี่ดวง
สองสอง
บอสเหลือกี่ดวงเออบอสเหลือหัวใจดวงเดียว
พี่ไม้มือสั่นแล้วเหรอ พี่ไม้ใกล้แล้ว บอส ตรงนี้ตรงนี้
บอสเร็วบอสช่วยหน่อยบอสช่วยหน่อย
ตรงนี้ตรงนี้
บอสช่วยหน่อยบอสช่วยหน่อยหุ้ยสองคนนี้มาได้ดีนะทำมาได้ถูกทาง
ไม่เป็น
ถ้าหักนะโดนตุยเลยนะ
นั่นแหละบายบายไปบายทำคนเดียวไป
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยบายใกล้ถึงแล้วบายใกล้ถึงวงในแล้วทุกคน
ตรงนี้แหละยากสุด
ใกล้ถึงแล้วบอสไปเรื่อยๆบอสบายบายไปเรื่อย
อย่ากดดันอย่ากดดัน
ไม่มีเวลา
ใกล้ถึงวงในแล้วตรงนี้แหละยากไปไปแข่งต้องฝืนฝืนไปฝืนไป
มัน
อีกนิดเดียว
อุ้ยใกล้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ใกล้แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไป
เฮ้ย
ไปอีกกด
เฮ้ย
กูตกกลาง
กดกดนั้นลง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ไบร์ททำได้นี่ หักไหมนี่หักไหมไม่หักไม่หักน้องไบร์ททำสำเร็จทุกคนตบมือให้ทีมน้องไบร์ทหน่อยเย้
ไปล้างมือ
ไปล้างมือไปล้างมือเสร็จแล้วไปล้างมือ
ไป
แล้วแล้วก็ถึงเวลาของคู่สุดท้าย นำโดยตำรวจ ข้าวปั้นแล้วก็ พี่มัธยมเบสนี่
มันจะเม็ด
เราจะต้องแบ่งกันทำคนละครึ่งนะ
ที่มัธยม
เราจะเริ่มที่คุณตำรวจก่อนเริ่มได้ เอาละครับ
โอ้โห
เอาละครับโอ้เขาทำไวอ่ะคนนี้เขาแกะบีโป้ก็แกะไวคุณตำรวจเนี่ยเขาเรียนมาเขาสามารถแกะยากันยุงได้อย่างไวมาก
ปหนึ่งเองปหนึ่งเองรู้เลย
คุณตำรวจนี่จบป หนึ่ง มาใช่ไหมครับ คุณตำรวจ
รอบนอกมันจะง่าย
อุ้ยคุณตำรวจเขาไวมาก
รอบในแหละ
ไป
จะหักไหม
อ่ะเบส
บอกว่าหัก
อ้าวเบสส่งต่อส่งต่อ
อ่ะส่งด่านยากมาละ
เอาแล้ว
น่าจะหักพี่
และก็นิ้ว
เอาแล้ว
บอก
หัวอ่านซะด้วยนะ
ว่าน่าจะหัก พี่เบสอย่าดึง
นะครับ ใกล้แล้วใกล้จะถึงใกล้จะถึงวงในแล้ว
พี่เบส
นิดเดียว อีกนิดเดียว
ครับอีกนิดเดียวครับ
ถึงยัง
ไม่รู้แล้วมีเทคนิค
อุ้ย
เฮ้ย
เหลือการดึงออกจากกัน
เฮ้ย
ดึงดึงดึงยังไง
พี่เบสสั่น
เอาแล้วพี่เบสมือสั่น เย้ โอ้ยทุกคน
โอ้ยเร็วจัดเลยอะ
โอ้นี่
เร็วทำทำไมมันเร็วจังอะ
นี่
เฮ้ย
สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยทำไมมันเร็วจังอะตะเกีย
เก่งมาก
มันเร็วกว่ากลุ่มอื่นด้วยอะ
ใช่ สุดยอดเลยครับ โอเค เกมนี้เกมนี้สรุปเกมนี้ก็คือคนที่โดนกำจัดก็คือน้องบิงนะครับน้องบิงโดนกำจัดแต่ว่ายังไม่หมดน้องบิงยังเหลือหัวใจอีกหนึ่งดวง เย้ ทุกคนจบแล้ว จบแล้วสควิดเกมเมืองไทยของพวกเรา ไม่มีใครโดนกำจัดเลยใช่ไหมมีบอสโดนกำจัดแต่ว่าก็มีเพื่อนช่วยโอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย